ก็วันนี้มา unbox นะครับ อุปกรณ์ตัวใหม่ตัวหนึ่ง พอดีวันนี้ เรามองเห็นว่ามันน่าใช้มากก็เลยมารีวิวนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันมี ฟังก์ชันของมันจริงๆก็คืออะไร มันดูเป็นตัวเล็กๆนะ มันคือ power supply นะครับ ที่ support พี ดี charge นะครับ ที่เขาเรียกว่า power delivery นะครับ แต่ปกติเนี่ยมันราคามันค่อนข้างแพงไงครับ ตัวนี้เป็นของ Xiaomi นะครับ กำลังชาร์จทำได้ สี่สิบห้า วัตต์ อันนี้ของ Xiaomi นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลย นะครับ ถามว่าแล้ว พี ดี มาทำอะไรนะครับ ก็คือ เป็น fast charge ชนิดหนึ่งนะครับ จากเราเคยรู้จักมาพวก VOOC ของ พวกค่าย Oppo นะครับ เป็น fast charge อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ฝั่งของ Samsung ก็มี Quick Charge นะครับ Huawei มี Super Charge นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยหลาย ๆ คนที่เคยใช้งานกันในส่วนของพวก iPhone สิบ นะครับ iPhone แปด แปด Plus นะครับ ที่มี Fast Charge ที่เขาเรียกว่า พี ดี นะครับ จริง พี ดี เป็น standard นะครับ ในการทำ Fast Charge โดยใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งในพอร์ต ยู เอส บี Type C เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ ถ้าจะใช้ในการชาร์จเพื่อทำ Power Delivery ได้ก็คือ พี ดี ได้ จะต้องหัวเป็น Type C นะครับ แล้วก็ปลายเป็น Type C อันนี้ก็ชาร์จเกี่ยวพวก MacBook ตัวใหม่ได้นะครับ หรือว่าอุปกรณ์หลาย ๆ ตัววันนี้เนี่ย อย่างผมมี เครื่องโน้ตบุ๊กนี่โน้ตบุ๊กนะครับ พอร์ตด้านข้างเนี่ยเป็น Type C ซึ่งสามารถในในการชาร์จชาร์จไฟได้นะครับ เป็น พี ดี เหมือนกัน นะครับ MacBook รุ่นใหม่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ถ้ากรณีเราใช้ในส่วนของตัวโทรศัพท์ iPhone นะครับ มันก็จะต้องปลายด้านหนึ่งเนี่ยเป็น Type C นะครับ และอีกด้านหนึ่งเป็น Lightning นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ทีนี้ User บางคนเนี่ยอยากจะให้ตัว iPhone สิบ เนี่ยสามารถทำ Fast Charge ได้นะครับ ก็ซื้ออะแดปเตอร์ที่ support ฟังก์ชันที่ว่านี้มาก็คือ พี ดี นั่นเอง จริงๆผมแกะมาแล้วนะ ลองดูกันครับหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ก็ในกล่องนะครับจะมีให้ ตัวสาย คู่มือ นะครับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับผมเก็บกล่องแล้วกัน ตัว หน้าตาของ Power Delivery Adapter ก็คือตัวนี้อ่าผมแกะให้ดู รูปร่างแบบว่าเล็กมากอ่ะนะครับ นี่ตัวแค่นี้เอง ผมเทียบกับเมาส์แล้วกัน จะได้เห็นภาพนะครับ ก็จะเห็นว่าไซส์เล็กมากนะ สี่สิบห้า วัตต์ครับ ดีไซน์มาค่อนข้างดีมากนะ เรามาลองดูตัว body รอบๆของตัว power adapter ตัวนี้ดูแล้วกันครับว่ามีอะไรบ้าง อันแน่ๆเลย มี Type C นะครับ เป็นพอร์ต Type C ที่ใช้ในการชาร์จนะครับ จ่ายไฟออกนั่นเอง นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะนอกเหนือจากนอกนอกเหนือจากตรงนั้นก็ไม่มีละ มีด้านละด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวขั้วนะครับที่ใช้ในการ เป็น outlet ที่ใช้ในการต่อกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่จริงๆก็คือใช้ได้ทั่วโลกนะ เพราะว่ามันจะ support นะครับ ใช้ได้หมดค่อนข้างดีนะ นะครับ พลิกตัวขั้วนี้ขึ้นมานะใช้ในการชาร์จได้เลย ไม่ต้องมานั่งพกสายอะไรให้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอันหนึ่งเลยคือให้ตัวนี้มันแถม ยู เอส บี Type C ครับ C to C อ่ะให้มาด้วย นะครับ ความยาวก็เมตรครึ่ง นะครับ ซึ่งโอเคมากเลยอะนะครับ ผมได้มาในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้า user บาง user ไปซื้อกับ Shopee เนี่ย มันจะมีของส่งมาจากจีนนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท เท่าที่ผมเห็นนะ แต่นี่ผมซื้อจากตัวแทนในไทยนะครับ ก็บอกเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยคือ Xiaomi Lover Thailand ผมซื้อมา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โดยที่ตัว Power Delivery เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้จ่าย สี่สิบห้า วัตต์เพราะอะไรนะครับ ก็คือ มันจ่ายไฟได้นะครับ ครอบคลุมนะในการชาร์จไฟอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งให้ฟังแล้วกันก็คือ มันจ่ายไฟได้ตั้งแต่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ นะครับ เวลาคำนวณเป็นวัตต์ก็จะชัดเจนก็คือ สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็จ่ายได้ เก้า โวลต์ สาม แอมป์ มันก็คือ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ แล้วก็จ่ายได้ สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์ สิบสอง สาม สามสิบหก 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 วัตต์นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจ่ายไฟที่ สิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ สิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ ก็คือ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วสุดท้ายเลยเนี่ย มันจ่ายไฟได้ ยี่สิบ โวลต์ สองจุดสองห้า แอมป์ นะครับ มันก็คือจ่ายไฟ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของ พี ดี Charge จริงๆแล้วเนี่ย มันรองรับการใช้งานหลากหลายมากนะครับ ในการที่จะชาร์จตัวอุปกรณ์ ที่ support พี ดี นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผม เอ่อมองหลายคน user บางคนอาจจะมองว่า อ้าว แล้วอย่างนี้จะไปต่อพวก ยู เอส บี Type A เนี่ยทำยังไงดี เพราะว่า ตัวพอร์ตที่เห็นอยู่ตรงนี้มันเป็น Type C ถูกไหมครับ ทีนี้ ถามว่าเราจะไปใช้พวก Type A ได้ยังไง มันก็จะต้องมีพวกอะแดปเตอร์แปลงนะครับอะแดปเตอร์แปลงที่ว่านี้จริงๆเนี่ยถ้าใครใช้ Samsung อยู่แล้วเนี่ย ทาง Samsung ก็จะแถมหัวนะครับที่เรียกว่า โอ ที จี มาให้ ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น Type C นะครับ และอีกด้านเนี่ยจะเป็น Type A นะครับ ก็ง่ายๆเลยต่อเข้าไป แค่นี้เองครับ ตัวนี้ก็กลายเป็น ยู เอส บี Power Charge ที่ Support พี ดี โดยที่เราต่อมาเป็นลักษณะ ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วก็ไปชาร์จ ก็ง่ายมากนะครับ แต่ถามว่าผมได้ลอง ตัว ยู เอส บี ตรงนี้แล้วไปต่อเป็นสาย Lightning เข้ากับตัว iPhone สิบ หรือยังนี่ก็คือผมยังไม่ได้ลองนะ ว่ามัน support ตัว พี ดี ชาร์จ fast charge บน iPhone สิบ หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆ หรือใครลองก็ลองคอมเมนต์แจ้งมาแล้วกันนะครับ ถามว่าแล้วตรงนี้มันเอาไปชาร์จกับอะไรได้บ้าง power bank ยุคใหม่ก็ก็มีนะที่เป็น Type C นะครับ support ที่เขาเรียกว่า fast charge เหมือนกัน ซึ่ง support fast charge ที่ว่านี่คือ support ในลักษณะ พี ดี นี่ผมมีตัวอย่างมาอีกตัวหนึ่งไว้เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะรีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้เอามาโชว์ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็คือเป็นของ Xiaomi อีกเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้ หมื่นห้าพัน มิลลิแอมนะครับ พอร์ตที่ที่มีอยู่ในตัวเครื่องนะครับ ก็คือ Type C Type C แล้วก็ Type A สอง พอร์ตนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Fast Charge พี ดี เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมสามารถชาร์จ iPhone สิบ แปด แปด Plus เป็น Fast Charge ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องเป็น ยู เอส บี Type C to Lightning นะครับ อีกอันนึงเป็น Type A สองอัน สองอันตรงนี้เนี่ยจ่ายไฟลักษณะที่เป็น Quick Charge Support Quick Charge สามนะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถไปชาร์จกับพวกอะไรอะตัวโทรศัพท์ที่รองรับมาตรฐานนี้ได้นะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย มัน support ในการทำที่เขาเรียกว่า ยู เอส บี Hub นะครับ ก็คือผมสามารถไปต่อเข้ากับคอมอะนะครับ ด้วย Type C นะ ต่อเข้า Type C เข้ากับคอมนะครับ แล้วทำ ยู เอส บี Hub โดยการกด สอง ครั้งนะครับ ไฟมันจะเปลี่ยนสถานะนั่นหมายความว่าไง มันจะกลายเป็น ยู เอส บี Type A ทำหน้าที่เป็น ยู เอส บี Hub ให้ สอง พอร์ตนะครับ จากเดิมที่โน้ตบุ๊กอาจจะมี Type C พอร์ตเดียว แล้วจะไปต่อเข้าแบบ Type A ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ยู เอส บี Hub ให้ สอง พอร์ต Type A นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะ ถ้าถามผมในราคาที่ยอมรับได้นะครับ ก็คือผมได้มาราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็วันนี้รีวิวให้ดูสั้นๆครับ ผมทดสอบแล้วนะ มันก็ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมมาต่อชาร์จพวก power bank อะไรก็ได้นะ สมมุติลองผมลองต่อให้ดูแล้วกันนะครับแต่ผมต่อ Type C นะ อันนี้คือสายที่เขาแถมมาให้นะครับ ต่อไป เดี๋ยวผมไปต่ออะแดปเตอร์นะครับ ต่ออะแดปเตอร์ก่อนปึ๊บอ่าแล้วผมก็มาชาร์จเข้ากับ power bank เนี่ย Type C เหมือนกันนะครับ เป็น support มาตรฐาน พี ดี ต่อปั๊บจะเห็นว่านี่ครับ ก็ชาร์จไฟได้ปกติ ไม่มีปัญหานะครับ ข้อดีอันเลยคือที่ผมชอบมากเลยนะ ก็คือผมชาร์จกับโน้ตบุ๊กได้อะลองนึกภาพได้เป็น MacBook อะและเป็นรุ่นใหม่ที่มันเป็น พี ดี อะนะครับ ก็คือเป็น Type C ไงเนี่ยผมชาร์จเข้ากับ MacBook เอ้ยผมชาร์จเข้ากับโน้ตบุ๊กผมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าไฟติดนะครับ ชาร์จใช้งานได้นะครับ คืออะแดปเตอร์เนี่ยที่ใช้ในการชาร์จตัวโน้ตบุ๊กที่ support Type C เนี่ย ขอบอกเลยว่ามันเล็กกว่าอะแดปเตอร์ของ เอช พี นะผมใช้ตัว เอช พี Envy เอ็กซ์ สามหกศูนย์ อยู่นะ ผมเอามาให้ดูแล้วกันคู่กันนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ เกะกะจัง อันนี้อะแดปเตอร์ของ เอช พี นะครับ นี่จะเห็นเลยว่า มันระยงระยางเยอะมากเลย ตัวสายตรงนี้ถอดไม่ได้นะครับ เป็น เป็นพอร์ตมาตรฐานเขานี่ นะครับ แบบนี้เลย ผมก็ต้องต่อเข้าโน้ตบุ๊ก อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นขั้วที่ จะเรียกว่าไงดีมัน ค่อนข้างจะเกะกะ เนี่ย การเวลาผมโน้ตบุ๊กบางนะ แต่อะแดปเตอร์เนี่ยมันเกะกะมากเลย แต่ไอเนี่ย มันชาร์จได้ไงครับ ผมถอดตัว Type C ออก แล้วลองเทียบกันดู นี่ เล็กกว่าอีกอะ เห็นไหม เล็กกว่าอีก นะครับ พกพาสะดวกชาร์จมือถือได้อันนี้ ผมว่าอันนี้เป็นทางเลือกนะครับ ก็บอกกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นของ Xiaomi นะครับ เป็น พี ดี Charge Support นะครับ สี่สิบห้า วัตต์ จริงๆมันจะมีตัวใหญ่นะ Support หกสิบห้า วัตต์ ตัวนั้นราคาจะขึ้นไป เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ผมมองว่าในปัจจุบัน สี่สิบห้า วัตต์ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ฝากไว้เป็นทางเลือกครับ คงมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ